สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหน่อยจากเพชรบุรีเอาว่าเลยครับมา
หน่อยค่ะ อ๋อ อยากรู้ว่าหน่อยติดกรรมอะไรบ้างเอ่ยคือทำอะไร
ข้อแรกเลยผมเห็นชื่อคุณเนี่ย เห็นเสียงคุณเนี่ยนะครับแล้วชื่อที่คุณพูดมาเสียงคุณเนี่ยผมเห็นอักษรที่ขึ้นมาฟังนะ เห็นภาษาไทยเนี่ยขึ้นมาบนหน้าผมเลยคำว่าแม่นะครับคำว่าแม่หนึ่งอย่างนะในชาตินี้นะในชาตินี้สองผมเห็นภาพจากชื่อไปเป็นภาพนะฮะภาพที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผมเห็นกระบุงสมัยเก่าที่ใส่ข้าวอยู่สมัยเก่าใส่ข้าวเป็นกระบุงนึกออกไหมและต้องขึ้นตั้งตาชั่งแล้วคุณก็จดแล้วคุณก็จ่ายเงินที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันส่งผลเรื่องการเงินภาพค้างครับคุณวิน เดี๋ยวนะ
อืม
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถือสายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งพูดนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนแบตนิดนึง
เสียง
แล้วทำไงอ่ะเดี๋ยวนะ จะจบแล้วเดี๋ยวเลย
ไม่ได้
ก็คือว่าก็คือรายการก็ตัดอย่างนี้ไปเลยเนี่ยเหรอ
อ่า ไม่ใช่แต่เสียงพูดมันเข้าอยู่
อ๋อโอเคเสียงพูดเข้าอยู่ภาพไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวจบแล้วอ่ะคุณหน่อยพูดต่อเลยครับว่ายังไงครับนี่คือผมพูดสวนคุณถูกปะเพื่อให้คุณน่ะได้รู้ว่าผมพูดเรื่องอะไรยังไงอ่ะคุณพูดได้เลยต่อไป
ค่ะ อ๋ออยากรู้ว่าติดกรรมเรื่องอะไรอันดับแรกเพราะว่าทำอะไรแล้วติดขัดแล้วก็ทุกๆวันพระ
เปิดมาก็ เปิด เมื่อจบเลยพูดจบรายการ
ไม่ว่าจะพระเล็กพระใหญ่รู้สึกว่าเหมือน มีความรู้สึกอะไรบางอย่างในด้านเนกาทีฟเสมอเลยค่ะ
ครับ นกาทีฟมันไม่ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะทีนี้ผมบอกคุณข้อแรกไปนะที่ผมเห็นคำปัจจุบันแม่ทีนี้คุณตอบผมดิคำว่าแม่เกี่ยวอะไรคุณในชาตินี้ที่ในทางที่มันไม่ดีนกาทีฟไม่ดีจิตใจอะเรื่องของการอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันไม่มีผลทำมาหากินของคุณนะ
ค่ะ อืม ค่อนข้างจะเถียงแม่ค่ะ
ชัดยังฮะตอนนี้ชัดยังที่ผมทักเห็นคำว่าแม่ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะนี้คือคำตอบในชาตินี้ถูกต้องไหมครับที่ผมบอกคุณ
ค่ะ
นะคุณเข้าใจแล้วนะมีการกับแม่คุณเถียงแม่
ค่ะ
ข้อที่สองสิ่งที่คุณฝันไม่ได้ฝันดิในวันพระ รู้สึกมีอะไรสิ่งบางอย่างแปลกๆก็คือกรรมเก่าที่ผมบอกอดีตชาติจำได้ไหม
ค่ะ
ที่คุณเนี่ยเป็นคนรับซื้อข้าวชั่งตาชั่งแล้วไม่ตรง เอาเปรียบเขานึกออกยัง ข้าวคือการทำมาหากินเช่นกันเงินก็คือค่าจ้างงานคุณจะมีปัญหากับคำว่าไม่ตรงกับคนที่คนคบ ความจริงใจเรื่องของบริวารแล้วก็เรื่องเงินมีจะเข้ามาเรื่อยๆความถูกหลอกถูกลวงหรือไม่ตรง ตามสัจจะที่นัดไว้หรืออะไรไว้ทุกอย่างเลยเนื่องจากกรรมในอดีตชาติ กับกรรมปัจจุบันกับแม่ที่ผมพูดให้ฟังมันจึงเกิดส่งผลชีวิตคุณติดกรรมอยู่2เรื่องนี้มีผลในการดำเนินชีวิตของคุณทั้งเรื่องคนเรื่องการเงินด้วย ทั้งคนที่คุณรักด้วยคุณไว้ใจด้วยทั้งเพื่อนทั้งอะไรต่างๆครับ
แล้วแบบนี้ต้องแก้ยังไงคะอาจารย์
การแก้ข้อเรื่องของแม่เนี่ยจงอย่า แม่อยู่ไหมอยู่นะ
อยู่ค่ะอยู่
กราบเท้าท่านกอดท่านหอมท่านเอาพวงมาลัยหนึ่งพวงให้ท่านรับแล้วพูดว่า ลูกขออโหสิกรรมหากลูกเคยเถียงมาตลอดเถียงแม่เนี่ย วันนี้ลูกขออโหสิกรรมขอให้แม่อโหสิกรรมกับลูกด้วย และท่านพูดคำว่าอโหสิกรรมแล้วคุณก็กราบเท้าท่านกอดท่านหอมท่านครับ และอย่าทำใหม่นี่คือการแก้ของแม่ส่วนเรื่องของในอดีต <coughs> อดีตชาติเนี่ยกับความรู้สึกที่คุณได้รับมาตอนช่วงที่ วันโกนวันพระเนี่ยที่มีความรู้สึกเนกาทีฟเนี่ยนะ ให้คุณพูดแบบนี้เวลาที่คุณทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเสร็จบอกว่าหากในอดีตชาติข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับทาสบริวารข้าพเจ้าเปรียบเสมือนคนรับซื้อข้าวในอดีตชาติเนี่ยแล้วมีการโกงตาชั่ง ให้เงิน ค่าข้าวไม่ตรงกับเขาทำให้เขาไม่รู้เนี่ย กรรมตัวนี้ทำให้เขาต้องได้รับสิ่งที่มันไม่คุ้มค่าไม่ถูกต้องเนี่ยข้าพเจ้าขออโหสิกรรมเข้าใจยัง
ค่ะ
ครับให้พูดตามนี้ครับผม ฮัลโหล
แล้วก็ค่ะ โดยปกติจะไอ้ที่ว่า negative อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีส่วนที่ซ้ำๆคือทางด้าน กามารมณ์ค่ะอาจารย์
ก็เรื่องกามอารมณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดจากเรื่องของนิสัยสันดานหรือจริตทุกคนมีกามอารมณ์หมดแต่ใครที่จะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ จริตในอดีตชาติที่มันติดตามมาด้วย ครับ
มาดูด้วยอีกทีก็
เข้าใจยัง
แบบนี้ค่ะ
จะทำยังไงจะถามว่าไง
ไป ใช่จะทำยังไงให้มันหายไปเลยค่ะ
ทีนี้ทำให้หายไปเลยเนี่ยมันคงไม่หายหรอกว่าในเมื่อเราเป็นมนุษย์เรายังไม่หลุดพ้นเรายังไม่สำเร็จธรรมนะฮะถึงขั้นผู้ที่สำเร็จธรรมให้ใช้เวลาที่คุณเกิดกามอารมณ์ คุณเกิดปุ๊บคุณนั่งสมาธิตอนที่เกิดเลยแล้วก็ดูที่กายเราแล้วก็บอกว่าบุญใดที่ทำมาขอให้สำเร็จกับกายอารมณ์ข้างในจิตด้วยกายและจิตหากข้าพเจ้าเคยมีกามอารมณ์สมสู่ร่วมเพศนะฮะที่มันเกินความพอดีนะขอให้ บุญและกุศลของข้าพเจ้าเนี่ยไปดับกามอารมณ์นั้นให้มันอยู่ในความพอดีถูกต้องของมนุษย์ให้พูดแบบนี้ครับ ครับให้ทำแบบนี้แล้วมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยแต่ให้ทำก่อนเกิดอารมณ์แล้วก็ต้องทำเลยนะนั่งเลยนะ
ต้องหน้าพระไหมคะ
นั่งสมาธิเลยหน้าพระได้ก็ดีพอเกิดปุ๊บนั่งถ้าไม่เกิดไม่ต้องนั่ง
ค่ะ
เข้าใจอย่างแล้วอธิษฐานตามนี้ครับโอเคนะ
ได้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
โอเคครับขอโชคดีครับครับ
ค่ะ
อาจารย์มีคำถามธรรมค่ะ